ท่านเจ้าคุณ พระพรหมกวี ท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิราธร พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป เจริญพร นายอินทพรจันเอี่ยม ผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันมอบพระบัญชาแต่งตั้ง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล รองเจ้าอาวาส และผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง ท่านที่ได้รับแต่งตั้ง ให้เป็นที่ปรึกษานั้น ทุกๆท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้รับมอบหมาย จากเจ้าคณะผู้ปกครอง สนองงานการพระศาสนา ด้วยความวิริยะอุตสาหะด้วยดีเสมอมา จนครบตามวาระ บางท่านถึงจะไม่ครบตามวาระ แต่ท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ แก่พระศาสนา และส่วนรวม มาเป็น เวลายาวนาน มีผลงานปรากฏเป็นที่ประจักษ์ แก่สังฆมณฑล และสาธารณชนทั่วไป เป็นที่เคารพนับถือ ของคณะสงฆ์ และศรัทธาสาธุชน ทางเจ้าคณะผู้ปกครองเห็นสมควร ยกย่องเชิดชูท่าน ขึ้นเป็นที่ปรึกษา ตามสมควรแก่ตำแหน่งนั้นๆ บางท่านเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้ว เจ้าคณะผู้ปกครองพิจารณาแล้วเห็นสมควรยกย่องเชิดชู ให้เป็นที่ปรึกษาในตำแหน่งที่สูงขึ้น มีหน้าที่ให้ความเห็น ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา แก่เจ้าคณะผู้ปกครอง ในตำแหน่งที่ได้รับแต่งตั้งนั้นตามสมควร ในส่วนตำแหน่งรองเจ้าวาด และผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงนั้น เป็นตำแหน่งทางการปกครองคณะสงฆ์ตามที่กำหนดไว้ ในกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ตำแหน่งรองเจ้าวาดและผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงนั้น มีความสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นภาระธุระของเจ้าวาด ตามที่ได้รับมอบหมาย และหน้าที่นั้น จะนำมาซึ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อย ขอให้รองเจ้าวาด รับภาระธุระในตำแหน่งหน้าที่นี้ การบริหารการคณะสงฆ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้นั้น เจ้าคณะผู้ปกครองจำต้องยึดถือพระธรรมวินัย ขององค์สมเด็จบรมศาสดา ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ที่ได้ตราขึ้นไว้ใช้บังคับ และต้องอนุวัตตามจารีตของบ้านเมือง อันไม่ขัดต่อพระธรรมวินัย และกฎหมายฝ่ายอาณาจักรด้วย ผมขอแสดงความชื่นชมยินดี ขอขอบใจ และอำนวยอวยพร ให้ท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะ รองเจ้าวาด และผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง ทุกรูป จงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ เต็มกำลังความสามารถ เพื่อความเจริญ รุ่งเรืองของพระอาราม เพื่อความมั่นคง ของคณะสงฆ์ เพื่อความดำรงมั่นยืนนาน ของพระพุทธศาสนา ขอให้ ทุกทุกท่าน จงเป็นผู้เจริญ ด้วยสัพพสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ดำรงตนคงมั่น อยู่ในพระธรรมวินัย มีสุขภาพพรานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ สติปัญญาเพิ่มพูนตั้งมั่น เป็นที่พึ่งสำคัญแห่งหมู่คณะ ประสบความสำเร็จ ในตำแหน่งหน้าที่ และมีความสุขในการทำงาน ในตำแหน่งที่ได้รับมอบหมาย ทุกท่านทุกรูปเทอญ